ครับก็ มาดู น้ำนะ ไม่รู้ว่าเต็มหรือยัง นี่เมื่อเช้ามาแล้วมัน ยังไม่เต็ม ยังแห้งอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าปิด โอ้ย ล้ม เมื่อเช้าปิดไว้ ไม่รู้ว่าเต็มหรือยัง ก็ยังไม่เต็มนะตอนนี้ ร้อนเหมือนกัน ไม่ได้เอานั้นมาด้วย แห้งนะ น้ำไม่ทัน เดี๋ยว ไม่ได้เอาบันไดมา ปีนราวตากผ้าเอา เปิดน้ำ ปั๊มเข้ามา ช่วย เปิดปั๊มช่วย ร้อนใช้ได้ โอ้โหร้อนเอาเรื่อง อันนี้เปิดอันนี้เป็นระบบปั๊ม เติมขึ้นมาช่วยอันนี้เป็นน้ำประปาปกติ อันนี้ปั๊มดึงส่งมาตรง เพิ่มแรงดันเข้าอีกทาง ไม่งั้นน้ำไม่ทัน มาเมื่อเช้าน้ำ ยุบไปเยอะเลย อันนี้เติมมาได้ครึ่งหนึ่งตอนนี้ไม่ทันอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ น้ำแห้ง โอ้ยปีนยาก ไม่มีบันได ร้อนอ่ะเรื่อง แดดเปรี้ยงๆเลย วานขึ้นไปดูโซล่า ขึ้นตอนเย็น กลางวันขึ้นไม่ไหวร้อน โอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาดูใหม่